สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยบนสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดที่ 16 กันยายน 2564 ถูกมาแล้ว 8 งวดติดต่อกัน มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ มาเริ่มโทษครับมาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 7 บวกด้วยแถวที่ 9 บวกด้วยแถวที่ 15 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 19 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 บวกด้วย 2 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 8 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 มาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 เดือน 5 ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่ 1 เดือน 5 ปี 64 2 บวก 0 เป็น 2 2 บวก 8 เป็น 10 10 บวก 6 เป็น 16 16 บวก 1 เป็น 17 17 บวก 1 เป็น 18 ก็จะได้เลขดับ 8 17บวก2เป็น19ก็จะได้เลขดับ9 17บวก8เป็น25ก็จะได้เลขดับ5ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน79เข้าเลข9นะครับเข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่1ต่อไปเป็นงวดที่1เดือน6ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16เดือน5ปี64 9บวก2เป็น11 11บวก6เป็น17 17บวก3เป็น20 20บวก1เป็น21 21บวก1เป็น22ก็จะได้เลขเด่น2 21บวก2เป็น23ก็จะได้เลขเด่น3 21บวก8เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน72เข้าเลข2นะครับเข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่2ต่อไปเป็นงวดที่16เดือน6ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่1เดือน6ปี64 2บวก1เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก4เป็น13 13บวก1เป็น14ก็จะได้เลขเด่น4 13บวก2เป็น15ก็จะได้เลขเด่น5 13บวก8เป็น21ก็จะได้เลขเด่น1ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน6 1เข้าเลข1นะครับ เข้าปักหลักเด่นเข้าปักหลักหน่วยบน เป็นงวดที่3ต่อไปเป็นงวดที่1เดือน7ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16เดือน6ปี64 1บวก0เป็น1 1บวก7เป็น8 8บวก7เป็น15 15บวก1เป็น16 16บวก1เป็น17ก็จะได้เลขเด่น7 16บวก2เป็น18ก็จะได้เลขเด่น8บวกบวก8เป็น24ก็จะได้เลขเด่น4ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน1 7เข้าเลข7นะครับเข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่4ต่อไปเป็นงวดที่16เดือน7ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่1เดือน7ปี64 7บวก0เป็น7 7บวก3เป็น10 10บวก1เป็น11 11บวก2เป็น13 13บวก1เป็น14ก็จะได้เลขเด่น4 13บวก2เป็น15ก็จะได้เลขเด่น5 13บวก8เป็น21ก็จะได้เลขเด่น1ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน6 1เข้าเลข1นะครับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่6ต่อไปเป็นงวดที่16เดือน8ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่1เดือน8ปี64 1บวก0เป็น1 1บวก4เป็น5 5บวก7เป็น 12 12บวก6เป็น 18 18บวก1เป็น 19 ก็จะได้เลขเด่น 9 18บวก2เป็น 20 ก็จะได้เลขเด่น 0 18บวก8เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน 50 เข้าเลข 0 นะครับ ปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 7 ต่อไปเป็นงวดสุดท้ายนะครับ คืองวดที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดวันที่ 16 สิงหาคม 0บวก1เป็น 1 1บวก0เป็น 0 0บวก1เป็น 2 โทษนะครับ0บวก1เป็น 1 1บวก0เป็น 1 1บวก1เป็น 2 2บวก2เป็น 4 4บวก1เป็น 5 ก็จะได้เลขเด่น 5 4บวก2เป็น 6 ก็จะได้เลขเด่น 6 4บวก8เป็น 12 ก็จะได้เลขเด่น 2 ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน 7 5 เข้าเลข 5 นะครับ เข้าปักหลักหน่วยล่างหน่วยบนนะครับ เป็นงวดที่ 8 ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรนี้จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบน งวดวันที่ 16 กันยายนที่ถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดวันที่ 1 กันยายน 5บวก1เป็น 6 6บวก3เป็น 9 9บวก2เป็น 11 11บวก7เป็น 18 18บวก1เป็น 19 ก็จะได้เลขเด่น 9 18บวก2เป็น 20 ก็จะได้เลขเด่น 0 18บวก8เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบน งวดวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 6 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขเด่นปักหลักหน่วยบนที่ได้ทั้ง 3 เลขนี้ ได้มาจากการคำนวณทางสถิติจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ